อาบน้ำเพิ่งเสร็จก่อนที่จะลงไปบรรยายธรรมนะฮะก็มานั่งเล่าเรื่อง หลายๆอย่างให้ฟังนะฮะ ผมบอกนะฮะ อาจารย์วิทย์นี่สอนให้จบไม่ได้สอนให้จำนะฮะ ถึงมันไม่มีอะไรอย่าประมาทนะฮะ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของคุณยังมีอยู่ตราบใดที่คุณยังไม่เห็นพุทธภาวะอย่างแท้จริงแล้วทำลายความหลงไม่ได้คุณก็จะ หลงความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะฮะที่มันปรากฏขึ้นมา ผมเรียกมันว่าสมมุติบัญญัตินะฮะ สิ่งต่างๆอ่ะเราอยู่ฝั่งนี้มานานแล้ว เราไม่เคยเห็นพุทธภาวะที่แท้จริง นะฮะ นั่นแหละ พุทธเจ้าทั้งหลายท่านไปเห็นตรงเนี้ย ท่านจึงฟั่มอวิชชาทั้งหมดล้มทั้งกระบวน นะฮะโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรปฏิบัติอะไรเลย แต่มันต้องเดินต่อขัดเกลาด้วยมรรค ที่เหลือคือประสบการณ์ ไม่งั้นคุณทำลายความหลงยึดมั่นถือมั่นในความไม่มีมันมีอยู่นะฮะ มันมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ไอ้ตัวนี้แหละคือตัวกิเลส เพราะฉะนั้นปฏิบัติเท่าไหร่ทำอะไรเท่าไหร่ถ้าประมาทในตัวนี้ ก็หลงอยู่ในวังวนของสิ่งสมมุติเขาเรียกว่าวัฏฏะสงสารนั่นแหละฮะ คุณไม่สามารถพลิกออกมาจากมันได้ พลิกออกมาแล้ว คนที่มาเปิดดวงปัญญาอาจารย์จับพลิกออกมาให้เห็นแล้วต้อง ทำลายความหลงให้ได้ต้องเกิดปัญญาชนิดหนึ่ง ไม่ใช่ปัญญาในการคิดปรุงแต่งเอานะเว้ย ปัญญาชนิดนี้มันเหนือ ความรู้สึกนึกคิด ทั้งหมดเขาเรียกว่าปัญญาพุทธะ ผู้ที่จะชี้เส้นทางปัญญาตรงนี้ได้แบบฉับพลัน คือมีอาจารย์วิทย์เท่านั้นแล้วจะแยกชิ้นส่วนออกมาให้มนุษย์บนโลกใบนี้เห็นตามแล้วมันจะคว่ำอวิชชาได้ทั้งหมดมันจะทำลายสังโยชน์ทั้งหมด ทำลายความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งสมมุติทั้งหมดลงได้ อันนี้คือเรื่องจริงเพราะอะไร เพราะอาจารย์วิทย์ตรัสรู้ธรรม เห็นแจ้งทุกเส้นทาง จึง สามารถที่จะ ช่วยคนทั้งโลกนี้ได้โดยที่เขาเปิดใจแล้วเขาต้องล้างพฤติกรรมล้างสัญญามโนกรรมนี้ออกให้หมด เมื่อเขาเห็นพุทธะแล้ว เขาต้องเดินต่อขัดเกลาด้วยมรรค มรรคคือการเห็นถูกนั่นแหละฮะ เห็นก็มาหาที่ตัวเองอย่าหวั่นไหวกับโลกธรรมแปดอย่าคิดว่าตัวเองรู้ธรรมไอ้รู้ทั้งหมดมันเป็นสมมุติมึงยึดมันเป็นสัญญาหมดเลย สอนกันอยู่นั่นน่ะ มันไม่ใช่พุทธภาวะ นะฮะ การที่จะเกิดปัญญามันต้องเกิดญาณเข้ามากำกับด้วย ต้องมีพุทธภาวะด้วย นะฮะพุทธเจ้าท่านเห็นแจ้งตรงเนี้ย พุทธเจ้า เห็นมากเห็นชัดเจนมากกว่านี้พุทธเจ้านะเห็นพุทธภาวะและเห็นแจ้งทั้งหมดส่วนพระอรหันต์เห็นพุทธภาวะ แล้วก็ฟั่มอวิชชาได้เท่านั้นเอง พระอรหันต์ จึงไม่สามารถที่จะชี้ตรงนี้ได้ พระอรหันต์ก็เลยได้แต่พูด เป็นเนื้อนาบุญเอาความจริงมาพูดแค่นั้นเอง แต่ผมไม่ได้เป็นไรนะ ผมบอก ผมพูดในหลักของความจริงผมเอาความจริงมาสอนความจริงที่มันเกิดอยู่ในจิตในใจของคุณนั่นแหละ มันไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิบัติหรือการฝึกการไปเดินจงกรมนั่งสมาธิไปฝึกสติอะไรเลยทุกคนมีครบหมดแล้ว แต่มันยังไม่เห็นธรรม เห็นพุทธะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ตถาคตอยู่ตรงนั้นแหละอานนท์เลย เธอจะพบตถาคตอย่างแท้จริงได้ในตัวของเธอเอง เมื่อไหร่เธอ เห็นธรรม มีดวงตาเห็นธรรมเธอจะพบเรา ตถาคต นั่นแหละพุทธภาวะ โอเคไหมฮะ ผมพูดเรื่องแค่นี้แหละธรรมะมันไม่มีอะไรมากมายกว่านี้หรอก เดี๋ยวไปหลงเลยสิ่งสมมุติบัญญัติ มันแค่อาศัย ถ้าคุณชำระล้างกิเลสตัวนี้ไม่หมดนะมันจะครอบงำ เป็นตัวตนของคุณอยู่ดีคุณทิ้งมันไม่ขาดคุณทิ้งสมมุติบัญญัติ ไม่ขาดเพราะคุณไม่เห็นแจ้งมันทำลายความหลงไม่ได้ปัญญาชนิดนี้มันถึงเกิดได้เฉพาะพระอรหันต์เท่านั้นเอง นะฮะเขาถึงฟั่มหมดเลยเขาถึงใช้ชีวิตอยู่แบบอาจารย์วิทย์เนี่ยอยู่ได้ทุกที่ แล้วตรงนี้เป็นมงคลอันสูงสุด นะฮะเป็นคุณธรรมสูงสุดไม่มีใครทำลายได้ นะฮะ ทำลายคุณธรรมของอาจารย์นะ นะครับแต่ ทุกที่มันย่อมมีความวุ่นวายแม้แต่สถานที่ที่อาจารย์ สอนธรรมะก็มีความวุ่นวายมันมีการ ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยยุยงสงให้แตกคอกันเหมือนสมัยพุทธกาลเลย ที่พระองค์บัญญัติไว้เนี่ยเส้นสิ่งที่มันขวางปิดกั้นการบรรลุธรรมการเข้าถึงความจริงอันสูงสุดมันจะมีกรรมอยู่5อย่างฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์และยุยงสงให้แตกคอกันที่เขาเข้ามาหาอาจารย์ นะฮะ แล้วก็ทำกล่าวตู่พระพุทธเจ้าหรือกล่าวตู่อาจารย์วิทย์ในทางเสื่อมเสีย อันนี้เรื่องจริงเลยนะฮะ เพราะอาจารย์มีแต่ การสอนให้คนหลุดพ้นให้เห็นความจริง ถ้าคนเอา เรื่องส่วนตัวมาพูด มาทำลายอาจารย์มัน นั่นแหละครับกรรม5อย่าง คุณก็ดูเอาแล้วกัน นะฮะ ธรรมะผมมาช่วยให้คนเนี่ย หลุดพ้น มาชี้หนทาง ที่ถูกต้องให้คนหลุดพ้นออกจากสมมุติบัญญัติอาสวะตัวนี้ ที่มันครอบงำเรามาตั้งแต่โตแล้วตั้งแต่มันมีสัญญากรรมติดภพติดชาติข้ามชาติมาตั้งแต่อดีตชาตินะแล้วมันจะข้ามต่อไปถ้าเรายังไม่พ้นจากวัฏฏะสงสารนะฮะเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ไม่พ้นจากสังสารวัฏระบบสังสารวัฏฮะเราเกิดมาเป็นมนุษย์อะเราอยู่ในระบบวัฏฏะสงสารเมื่อเราตายไปเนี่ย ความหลงของเราหรือจิตมโนมันก็ต้องไปเกิดต่อในวัฏจักร สังสารวัฏนั่นแหละ แล้วเมื่อไหร่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เข้ามาหรือสัตว์ก็กลับมาในวัฏฏะสงสารอยู่ดีต่อให้ไปเกิดในระบบของสังสารวัฏก็มีวัฏฏะสงสาร นะฮะ เป็นเปรตเป็นเทวดาเป็นอะไรมันก็เป็นเขาเรียกว่าวัฏฏะ อยู่แล้ววังวน ของการเวียนว่ายตายเกิดเราจะต้องออกจากนั้นเมื่อไหร่เราพบพุทธะ นะฮะนี่แหละครับพุทธะ ผู้มาทำหน้าที่แทนพระพุทธเจ้า นะฮะแล้วจะชี้เส้นทางนี้ให้คนหลุดพ้น วันนี้ก็คุณใหญ่มาจากเยอรมันนะฮะ คุณเพชร เธอทำมาหมดแล้วทำบุญหมดแล้วฟังมาหลายอาจารย์แล้ว เธอบินด่วนมาเลย อาจารย์วิทย์นี่แหละ ที่สุด ขอจบที่ตรงนี้ นะฮะเพื่อนเธอตามหาความจริงเธอฟังพุทธวจนะมาตั้งนาน ก็เข้าใจอยู่แต่มันไม่พ้นมันมีเราอยู่มันสงสัยอยู่จะจบยังไง เธอมาทำบุญกับผมคนละแสนแล้วเธอ จะช่วย อีกเรื่องสถานธรรมนะฮะถ้ามีก็บอกไป เพื่อจะส่งสอปัญญาตรงนี้ให้อาจารย์ได้สถานที่เผยแพร่ปัญญาให้คนเข้าถึงพุทธะให้เห็นความจริงให้ได้ เธอทำบุญสถานธรรมนะฮะไม่ได้เอามาให้ผมใช้นะฮะ คนที่เห็นประโยชน์มันน้อย นะฮะ นี่แหละครับความจริง เพราะว่าผมจะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นสถานแห่งปัญญา ไม่เหมือนใครฉีกทุกที่ แต่สถานของปัญญาเนี่ยมันจะโดนคนโลกโลกอ่ะคนที่มันยังเข้าไปถึงตามสำนักต่างๆเนี่ยเขาไม่ชอบหรอก เพราะมันไม่มีการปฏิบัติมันพูดฉีกเขาไม่หมดเลย นะฮะเพราะผมพูดเรื่อง พุทธภาวะ และกับปัญญาเท่านั้นเองแล้วก็ญาณเข้ามาอีกนอกนั้นเป็นสมมุติบัญญัติหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าพิธีกรรมการไหว้พระสวดมนต์การใส่บาตรอันนี้เป็นเรื่องของโลกนะฮะ ไม่ได้ให้ปฏิเสธนะ ก็เกื้อกูลกันไปตามเหตุปัจจัยโอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ เบอร์โทรของอาจารย์ก็ 0983418644 อ.อิสระ ผู้มาชี้ทางสว่างให้เกิดปัญญาเท่านั้นเองผมมาทำหน้าที่ตรงนี้ ในชาตินี้และจบในชาตินี้ชาติเดียวสำหรับผมและผมมาทำหน้าที่ ในยุคนี้แค่นั้นเองสาธุครับสวัสดีครับ